กูไม่รับมึงเงียบปาก มึงเงียบ ถ้ามึงพูดอีกแม้แต่คำเดียวอยู่บนหน้ามึงแน่
หญิงรายหนึ่ง หัวร้อนใส่สาวมุสลิมแบบไม่เกรงใจใคร คว้ารองเท้ามาชี้หน้า พร้อมด่าลามไปถึงพ่อแม่ บอกเลยคำพูดหยาบคายสุดๆ ยังไม่พอ ขู่แรงๆอีกว่า ถ้าเถียงมีตบ คลิปนี้กำลังไวรัล คนดูแล้ว พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกินไปมาก ไม่ใช่แค่ไร้มารยาท แต่ยังไม่ให้เกียรติศาสนา ไม่ให้เกียรติครอบครัวด้วย ทำเอาชาวเน็ตด่ากระหน่ำ บางคนบอกควรเอาผิดทางกฎหมายด้วยซ้ำ คำถามคือ อารมณ์ชั่ววูบแบบนี้คุ้มไหม ที่ทำให้ตัวเองถูกสังคมประณาม แล้วคุณล่ะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ต่อหน้า จะกล้าลุกขึ้นห้ามไหม หรือเลือกถอย เพื่อเลี่ยงปัญหา
ยาอะไรของมึง มึงควรจะมองถ้ามึงมีมารยาทอ่ะ มึงจะมาอ้างโทรศัพท์มึงไม่ได้หรอก ถ้ามึงอ้างโทรศัพท์แปลว่ามึงอะไม่มีมารยาท